เรือดำน้ำแห่งราชนาวีไทย ครั้งหนึ่งประเทศไทยเคยมีเรือดำน้ำเข้าประจำการในกองทัพเรือ โดยประเทศไทยถือเป็นชาติเอเชียชาติที่สองที่มีเรือดำน้ำเข้าประจำการ วันนี้เรามาชมเรื่องราวของเรือดำน้ำชุดเรือหลวงมัจฉาณุ เรือดำน้ำแห่งราชนาวีไทย ความคิดเรื่องการมีเรือดำน้ำไว้ในกองทัพเรือปรากฏขึ้นตั้งแต่ยุคปลายรัชกาลที่ห้าเข้าสู่รัชกาลที่หก ได้เริ่มมีการพิจารณากำลังทางเรือ โดยมีการระบุถึงเรือสอ ซึ่งหมายถึงซับมารีนอยู่ในแผนด้วย ใน พอศอสองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด นายเรือโทพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้ากรมขุนสงขลานครินทร์ ผู้ได้รับการศึกษาวิชาทหารเรือจากจักรพรรดินาวีเยอรมัน ได้เรียบเรียงรายงานเรื่องเรือสอขึ้นกล่าวถึงข้อเสนอให้ราชนาวีสยามมีเรือดำน้ำจำนวนถึง เก้า ลำไว้สำหรับป้องกันประเทศ อย่างไรก็ตามรายงานฉบับนี้มิได้ถูกเสนอขึ้นพิจารณาตามลำดับ และได้ถูกจัดเก็บไว้ในตู้เซฟของกองทัพเรือ ซึ่งไม่มีผู้ใดค้นพบยาวนานถึง เจ็ดสิบเอ็ด ปี หลังเปลี่ยนแปลงการปกครอง ภายใต้พระราชบัญญัติบำรุงกำลังทางเรือ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นำไปสู่มติให้จัดหาเรือดำน้ำจำนวน สี่ ลำ เป็นหนึ่งในแผนการพัฒนากำลังทางเรือของราชนาวีไทย ผู้ชนะการประมูลต่อเรือดำน้ำคือบริษัท มิตซูบิชิ บุซันไกชา ประเทศญี่ปุ่น ต่อขึ้นที่อู่เรือมิตซูบิชิ เมืองโกเบ ประเทศญี่ปุ่น เรือดำน้ำที่ต่อขึ้น สี่ ลำ ได้รับพระราชทานชื่อ มัจฉาณุ วิรุณ สินสมุทร พลายชุมพล พิธีวางกระดูกงู เรือหลวงมัจฉาณุ และเรือหลวงวิรุณ หก พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า และทำพิธีปล่อยเรือลงน้ำ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ส่วนเรือหลวงสินสมุทร และเรือหลวงพลายชุมพล ทำพิธีวางกระดูกงูในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า และทำพิธีปล่อยเรือลงน้ำ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบ กองทัพเรือไทยได้คัดเลือกทหารเรือส่งไปฝึกวิชาการเรือดำน้ำที่ประเทศญี่ปุ่นรวม ห้า รุ่น หนึ่งร้อยสี่สิบสอง นาย เข้าศึกษาวิชาเรือดำน้ำจักรพรรดินาวีญี่ปุ่น ที่เมืองโกเบ และปฏิบัติงานบนเรือดำน้ำจริงกับเรือดำน้ำโระหกสิบสี่ เมื่อเรือดำน้ำไทยต่อขึ้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว ได้ทำการส่งมอบให้กองทัพเรือไทย เพื่อให้ทหารเรือดำน้ำฝึกหัดทดลองจนชำนาญ ก่อนจะนำเรือทั้งสี่ลำกลับประเทศไทย ทำพิธีเจิมเรือและขึ้นระวางเรือ พร้อมกับเรือหลวงศรีอยุธยา และเครื่องบินทะเล หก เครื่อง ในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ข้อมูลจำเพาะเรือดำน้ำชุดเรือหลวงมัจฉาณุ ระวางขับน้ำบนผิวน้ำ สามร้อยเจ็ดสิบสี่จุดห้า ตัน ขณะดำ สี่ร้อยสามสิบ ตัน ความยาว ห้าสิบเอ็ด เมตร ความกว้าง สี่จุดหนึ่ง เมตร กินน้ำลึก สามจุดหก เมตร เครื่องยนต์ดีเซล สอง เครื่อง แปด สูบ หนึ่งพันหนึ่งร้อย แรงม้า ความเร็วสูงสุด สิบสี่จุดห้า นอต ความเร็วมัธยัสถ์ สิบ นอต รัศมีทำการ สี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ไมล์ อาวุธ ปืนต่อสู้อากาศยานแบบ เจ็ดสิบหกทับยี่สิบห้า มิลลิเมตร หนึ่ง กระบอก ปืนกลลิวิส ขนาด แปด มิลลิเมตร หนึ่ง กระบอก ท่อตอร์ปิโด ขนาด สี่สิบห้า เซนติเมตร สี่ ท่อ กำลังพลประจำเรือ สามสิบสาม นาย ในช่วงกรณีพิพาทอินโดจีน หมู่เรือดำน้ำไทยได้ทำการลาดตระเวนในเขตน่านน้ำไทยหลายครั้ง และออกปฏิบัติการคุ้มกันลำเลียงทหารนาวิกโยธิน เพื่อยกพลขึ้นบกที่จังหวัดจันทบุรี และในช่วงปลายเดือนธันวาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม เรือหลวงมัจฉาณุ เรือหลวงสินสมุทร และเรือหลวงวิรุณ ได้เข้าไปลาดตระเวนสำรวจภูมิประเทศบริเวณเกาะรง ประเทศกัมพูชา ภายหลังกองเรือฝรั่งเศสเข้าโจมตีหมวดเรือไทยที่เกาะช้างในเช้าวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ เรือหลวงมัจฉาณุ และเรือหลวงสินสมุทร ได้รับคำสั่งให้ออกติดตามค้นหากองเรือฝรั่งเศสในน่านน้ำข้าศึก เมื่อทหารญี่ปุ่นยกพลขึ้นบกในวันที่ แปด ธันวาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ หมวดเรือดำน้ำได้นำกำลังเตรียมป้องกันข้าศึกที่จะเข้ายึดใจกลางกรุงเทพทางแม่น้ำเจ้าพระยา ระหว่างสงครามมหาเอเชียบูรพา หมวดเรือดำน้ำได้จอดผูกทุ่นอยู่ที่ท่าราชวรดิฐ และเมื่อโรงไฟฟ้าวัดเลียบและโรงไฟฟ้าสามเสนได้รับความเสียหายจากการทิ้งระเบิดของฝ่ายสัมพันธมิตร ใน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด กองทัพเรือได้อนุมัติให้นำเรือหลวงมัจฉานุกับเรือหลวงวิรุณ จอดเทียบท่าข้างวัดพระยาไกร เดินเครื่องยนต์จ่ายกระแสไฟฟ้า ป้อนระบบรถราง สายหลักเมือง ถนนตก ระหว่างเดือนเมษายนถึงพฤษภาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด สิบแปด มิถุนายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด เครื่องบินขับไล่ พี สามสิบแปด Lightning จำนวน ห้า เครื่อง ซึ่งบินคุ้มกันเครื่องบินทิ้งระเบิด บี ยี่สิบสี่ Liberator ได้บินจิกหัวกราดลงยิงหมู่เรือดำน้ำไทย ซึ่งจอดผูกทุ่นอยู่ในบริเวณแม่น้ำเจ้าพระยา เรือหลวงมัจฉานุ และเรือหลวงวิรุณ ได้รับความเสียหายเล็กน้อย ในช่วงปลายสงครามโลกครั้งที่สอง เมื่ออายุการใช้งานแบตเตอรี่เรือนาน สี่ ปีสิ้นสุดลง เรือดำน้ำทั้ง สี่ ลำของไทยต้องประสบปัญหาไม่สามารถจัดหาแบตเตอรี่มาเปลี่ยนได้ เนื่องจากการโจมตีทางอากาศของฝ่ายสัมพันธมิตร และการทิ้งทุ่นระเบิดปิดปากอ่าวไทย และเมื่อสิ้นสุดสงคราม กองทัพเรือได้พยายามขออนุมัติเพื่อนำเรือดำน้ำกลับไปซ่อมแซมที่ประเทศญี่ปุ่น แทนที่การสั่งซื้อแบตเตอรี่ แต่ทว่าประเทศญี่ปุ่นผู้แพ้สงครามไม่สามารถผลิตวัตถุทางการทหารได้ ร่วมกับในเวลานั้นเกิดเหตุการณ์กบฏแมนฮัตตัน ทำให้กองทัพเรือยุบหมวดเรือดำน้ำ ปลดระวางเรือดำน้ำออกจากทำเนียบเรือในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ทางราชการจึงได้รุเรือดำน้ำ และขายเครื่องยนต์ให้กับบริษัทเอกชน ปิดฉากเรือดำน้ำของราชนาวีสยาม เหลือไว้เพียงชิ้นส่วนสำคัญเพื่อเป็นอนุสรณ์
ตายไปตายให้แก่ชาติของเรา พวกเราดูรู้ เจ็บแล้วต้องจำ ลับดาบไว้พลางสร้างบนยอดกาบจะนำสยามเป็นชาติของเราคงทุกเสาชักขึ้นทุกลำถึงเรือจะจมในน้ำคงไม่ต่ำลงมาเกิดมาเป็นไทยใจร่วมกันและดี รักกันพี่เหมือนน้องช่วยกันป้องปัตภี สยามเป็นชาติของเราอย่าให้เขามาย่ำมายี ถึงตายตายดีตายในหน้าที่ของเรา พวกเราทุกลำจำเช่นดอกประดู่ วันไหนวันดีบานคลี่พร้อมอยู่ วันไหนร่วงโรยดอกโรยตกเราทหารเรือเราจงดูตายเป็นหมู่เพื่อชาติไทย